กลิ่นสาบคะคลุ้งรุนแรง
คุณนายช่วยสรุปให้พวกเราฟังอีกรอบเถอะครับ
ที่ตรงเนี้ยค่ะ เปิดอะไรก็เจ๊ง หมอดูทักค่ะว่าเจ้าที่แรง ตอนเนี้ยพนักงานก็ไม่มีค่ะ เด็กเสิร์ฟก็ลาออกไปหมด อ้างว่ากลัวผี
นายไม่ต้องห่วงนะครับ มีเรามีเฮ
เฮี้ยนแค่ไหนดูแค่ไหนต้องเจอพวกเรา
โอ้ คุณนายมาร่วมกันช่วยสวดจะได้ทรงพลัง โออามันดปาชเยกปฏิเทเทนาปปัจยากปฏิเทเทคือจะปฏิโทกปฏิตืดตืดตืด
เหลือขั้นตอนสุดท้าย ติดผ้ายันให้แน่นทั้งสี่ทิศเอาให้ปัง
เอาข้าลงหม้อด้วยไหม
เยี่ยนักใช่ไหม ทำไมไม่ยอมช่วยให้ร้านคุณนายขายได้ดี
ใช่เนรคุณแบบเนี้ยไม่ไหว ไม่ไหวเว้ย
ตลอดเวลา ข้าพยายามช่วยทุกอย่าง แต่ดูร้านเจ้าสิ วัตถุดิบก็ไม่ดี จ้างคนมากี่คนก็ไม่ได้เรื่อง การบริหารจัดการก็แย่ บรรยากาศร้านอีก ใครมันจะไปช่วยเจ้าได้
เจ้าที่ขาอย่างอนนักเลย
อ่ะก็ได้ ข้าจะให้ของดี อยากให้ร้านอาหารประสบความสำเร็จ แค่โหลดแอปพลิเคชัน Krua ไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์ แอปพลิเคชัน Krua จะเป็นตัวกลางในการติดต่อเจ้าของร้านวัตถุดิบที่หลากหลาย การันตีคุณภาพมาสู่มือผู้ประกอบการได้ และยังสามารถนำสินค้าที่ใกล้หมดอายุมาลงขาย หรือซื้อไปบริจาคผ่านแอปพลิเคชันนี้ เพื่อเป็นการลด Food Waste ได้อีกด้วยนะจ๊ะ แล้วก็นี่มีปัญหาเรื่องแรงงานใช่ไหม แอปพลิเคชัน Krua จะช่วยค้นหาสุดยอดเชฟจะเอาอาหารสัญชาติไหนก็มีให้เลือกสรรจ้า
เจ้าที่คะ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะต้องการคนที่ติดต่อหน่วยงานราชการ หรือว่าทำเรื่องภาษีต่างๆอะค่ะ
ตัวช่วยเรื่องการบริหารจัดการหลังบ้าน ทั้งงานเอกสาร ภาษี บัญชี สต็อก มีให้ครบ ด้วยตัวช่วย Decoration จะช่วยเนรมิตให้ร้านของเราสวยงามเหมือนกับเจ้าที่ แอปพลิเคชัน Krua ตัวช่วยชั้นดีสำหรับผู้ประกอบการอาหาร ไม่ว่าจะหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ มีไว้ไม่เจ๊งไม่จน โหลดเลยจ้า ไม่ต้องพึ่งเจ้าที่